สวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2564 ครับ นี่ต้นกับถ้วยใหญ่พอๆกันเลย ต้นเล็กครับถ้วยก็เล็กถ้วย800 ซีซี อันนี้ หนุ่มเกาหลีมาช่วยครับ นี่ฮะ นี่ถ้วยใหม่ๆเลยครับ
เปลี่ยนทุกอาทิตย์
เข็มแรก จะดูซิว่า จะออกขนาดไหนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน อันนี้เพิ่งขยับลวดใหม่ ต้นนี้ตอกเยอะครับนี่มีรอยแผล ปึ๊บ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 นี่ อันนี้เคยทำหรือเปล่าหนุ่มก๊อฟ
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่
ครั้งเดียว เข็ด เจิบแทงปึ๊บหมุน แล้วก็เอาหลอดใส่เจิบ แค่นี้เสร็จแล้วครับเห็นไหม ง่ายไหมอันนี้ก็อีกต้นนึง
ถ้วยหาย
ถ้วยหาย ถ้วยหายไปว่าไม่เห็นทำไมหายแล้วเห็น เดี๋ยวถ้วยต้นนู้นมาแทนก็ได้ นี่ครับวันนี้วันที่16นะแล้วจะมาดูพรุ่งนี้ ว่ายางจะออกไหมนี่คือเข็มแรกและให้การ์ดเป็น ถุงแรก
อืม
ไปย่องเอาต้นนู้นมาก่อน ต้นนึงจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ถ้วยครับ ฮะ นี่คือระบบการเจาะ ครั้งแรกในชีวิต ของหนุ่มเกาหลี ครับวันนั้นไปแซวหน่อยเดียวฮะ แซวหน่อยเดียวก็เลย ไปตัดผมเลยโมโห ไปแป๊บๆเสร็จแล้ว นี่อีกต้นนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูนะยังไงก็ สอบถามมาได้ที่ไม่เข้าใจครับ 065-395-9856 เอาลวดต้นใหม่ก็ได้ ลวดต้นนู่นต้นใหญ่อะ ครับปีนี้เปลี่ยนลวดครับ นี่เปลี่ยนลวด เอาลวดใหม่เข้ามาใส่ เพราะน้ำยางเต็มถ้วยต้องใช้ถ้วยใหญ่เนี่ยถ้วยใหญ่ นี่แผลเก่าครับ ยิ่งกว่าโดนระเบิดอีกอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่
อืม
พี่ปึ๊บแม่หลุดแล้วเห็นนะ อันนี้แผลเดี๋ยวมาเจาะได้กันนะเมื่อปีที่แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปเวลา2 นาทีกว่าแล้ว ฮะ นี่ครับเอาลวดใหม่มามัดลวดเก่ามัด ลวดใหม่เสริมถ้วยใหญ่ ปึ๊บเดี๋ยวไอ้เข็มนึงเดี๋ยวพอ วางปั๊บ แทงแล้วหมุน ออกทางเดียวหมุนทางเดียว หมุน แล้วนี่หมุนไปหมุนมา ไม่เป็นไรแต่ให้มันอยู่แล้วกันโอเคแค่นี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูครับว่า มันจะออกมากออกน้อยขนาดไหน ยางระบบเจาะของสวนสท.ณัฐพงษ์นพล ครับที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โทรมาสอบถามได้ครับ ต้นแตกไหมแตกครับนี่ อันนี้แตกได้เจาะไหมเจาะครับ แตกทำไมแตกอ่ะ ก็มันอยากแตก <laughs> จะเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับนี่ เห็นไหม นี่ น้อยครับหลายต้น ไม่ใช่หลายต้น หมดสวนนั้นมีอยู่ 2-3 ต้นเองครับแตกแต่ว่าขยายอย่างเร็วมากเลย ถ้าแทงน้ำยางออกเลยครับนี่เขาเรียกว่ามันขยายได้เร็วเนาะยังไงก็ คลิปนี้แค่นี้ก่อนพรุ่งนี้มาดูใหม่ว่าน้ำยางจะออกมากขนาดไหน สวัสดีครับ